โอเค หลังจากที่เราไปเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวงมาแล้ว ตอนกลางคืนคราวนี้ก็จะพามาเที่ยวที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงนี้จะเป็นสะพานรัชดาภิเษกสร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 6ชาวบ้านจะเรียกสะพานขาว คราวนี้เนี่ยเราจะไปที่ กาดกองต้า เพื่อที่จะไปเดินอารมณ์เหมือน ถนนคนเดินตรงเชียงใหม่อ่ะแต่ตรงนี้มันจะเงียบๆหน่อย จะมีเหมือนกับเป็นของกระจุกกระจิก เดี๋ยวไปลองเดินดูบรรยากาศกัน ตรงนี้คือ สะพานรัชดาภิเษกนะ อย่างที่บอกคือสร้างสมัยรัชกาลที่ 6 สะพานนี้สร้างตอนเดือนมีนาคมปี 2546 จะมี 2460พูดผิดตัวที ตา ประจำสะพานก็คือไก่แจ้ กับ ยาครุฑ สะพานนี้จะแคบนะครับ มันเหมือนเป็นแบบสะพานแค่2เลนนะ
ไก่หลวงกับพุดหลวง
อ๋อ เป็นตาไก่หลวงกับพุดหลวงไม่ใช่ไก่แจ้นะ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนให้เราเดินบนเนี่ยทางคนเดินเอา ตรงนี้เนี่ย พอเดินข้ามฟากไปแล้วมันก็จะเจอกาดกองต้า เป็นถนนคนเดินของลำปาง จะเปิดเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะจ๊ะ สำหรับใครที่จะอยากจะมาเที่ยวเนี่ย ก็ กาดกองต้าถนนคนเดินเนี่ยจะเปิดประมาณ ทุ่มครึ่ง ประมาณเนี้ยก็จะมี เริ่มมาวางของกันแล้ว วิวรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็น แม่น้ำ เราก็เดินข้าม แม่น้ำกันไป วันนี้ลมเย็นมาก แล้วก็ฝนทำท่าเหมือนจะตกด้วย นี่คือรอบๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงกาดกองต้าถนนคนเดินกันแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินกาดกองต้ากันแล้ว บริเวณรอบๆ คล้ายๆเชียงใหม่ แต่ที่เชียงใหม่จะคนเยอะกว่า แล้วก็คือกระทึกคึกโครมมากกว่าด้วย ที่นี่ก็จะขายของกิน ขาย เสื้อผ้า มีขายครีมด้วยค่ะ บริเวณนี้ ของเยอะเหมือนกันนะ
ไม่นี่มันยังไงอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยไม่กล้าแล้ว
โอ้โห แถวนี้เนี่ย มันจะมีตึก เก่าๆ ทรงแบบสมัยโบราณก็มีเยอะเหมือนกันนะ ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวด แว่น50 บาท วัยรุ่นจะมาเดินที่นี่เยอะเสาร์อาทิตย์เนี่ย อารมณ์ก็เหมือน ถ้าเรียกให้หรูหราหน่อยก็เป็น walking street ที่หนึ่ง มีคนเดินเยอะ ตรงนี้จะเป็นตึก เรียกว่าหม่องหน่วยสิ้น ตึกนี้ตึกสวยมาก วันนี้วันอาทิตย์จะมี เล่นดนตรีโชว์ด้วย ร้านนี้เดี๋ยวเราจะมาแวะนั่งกินชากัน ดูความสวยงามของตึกนะ นี่เป็นตึกเก่านะครับ บังเอิญมากที่เราเดินเข้ามาในกาดกองต้า แล้ว เกือบจะสุดซอยแล้วล่ะ บ้านหลังเนี้ยชื่อว่าบ้านคมสัน เป็นบ้านที่สร้างด้วยปูนหลังแรกในลำปางเลยก็ว่าได้นะครับ เท่าที่ ฟังดูประวัติมา สร้างพร้อมกับสะพานรัชดาภิเษกเลยปี 2460 ดูบรรยากาศในบ้านนะครับ ตอนนี้คือเขาจะเปิดบ้านให้ เหมือนเราซื้อบัตรเข้ามาดู เข้ามาชมการแสดง แล้วก็ มาถ่ายรูปในบริเวณบ้านของเขา มีเบนซ์ด้วย เบนซ์รุ่นเก่าแล้ว ตอนนี้คนลุมถ่ายรูปกันอยู่ ถ้าเกิดว่าจะมานะครับ แนะนำว่า มาวันอาทิตย์ก็ได้ วันอาทิตย์นี่จะดูแบบคึกคืนมากกว่า นี่คือบริเวณโดยรอบ จะมีจุดให้ถ่ายรูป เขาบอกว่า ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย บริเวณตรงนี้คือต้นพวงแสด ในฤดูหนาวเนี่ย เขาบอกว่าดอกพวงแสดสีส้มเนี่ยจะบานสะพรั่งตรงนี้เลย เนี่ย นี่คือบริเวณบ้าน อาจจะมืดไปหน่อยนะ รอบๆบ้านก็จะเป็นต้นไม้ ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีมุมถ่ายรูป คิดว่าเป็นกิมมิคที่ ดีอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแสดงให้เราชมด้วยนะครับ ก็คือซื้อบัตร 30 บาท แล้วก็เอาบัตรเนี่ยมาแลกเครื่องดื่มได้ แล้วก็ถ่ายรูปได้ แล้วก็มี ชมการแสดงได้ด้วย ถือว่าเป็นการจัดที่ create มากๆ ดูบ้านนะครับ บ้านแบบ ทรงโบราณมาก เท่าที่ฟังเขาเล่ามานะครับ บ้านหลังนี้เนี่ย เจ้าของบ้านรุ่นแรกเลย จะค้าไม้กับน้ำแข็ง แล้วก็มีช่างฝรั่งออกแบบให้ แต่ว่าสร้างจริงๆเนี่ยเป็นชาวจีน อลังการมาก โอเค หลังจากที่ไปเที่ยว ถนนคนเดินหรือกาดกองต้ามาแล้วเนาะ บรรยากาศรอบๆก็ มันจะเป็นแบบ ร้านขายของกระจุกกระจิก แล้วก็เน้นแบบของกินน่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะ ก็เน้นของกินถึงมาก ก็มีเยอะ แต่ก็ยังไม่ได้แปลกมากมายเหมือนที่เชียงใหม่ บรรยากาศก็ออกแบบเดินแบบชิลๆ วัยรุ่นจะชอบมาเดินที่นี่เยอะมาก ก็คือเหมือนเป็นแหล่งชุมนุม ระยะหนึ่ง เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เท่าที่ดูเนี่ย เมื่อวานไปวันเสาร์กับวันอาทิตย์วันนี้เนี่ย บรรยากาศวันอาทิตย์จะคึกคืนกว่าวันเสาร์นิดหน่อย ก็ใครที่มาลำปางนะครับ ก็ ลองแวะไปเดินดูกับถนนคนเดินของลำปางทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ไว้มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวจะอัดคลิปมาบอกเพื่อนๆอีกทีแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ